อย่างที่ผมเกริ่นกับคุณผู้ชมไปนะครับว่าวันนี้จะพามาทึ่งกับไก่ที่มีหน้าตาแปลกๆกันที่บ้านไก่แปลกแห่งนี้และนี่นะฮะกรงแรกอย่างที่ผมพาคุณผู้ชมดูอันนี้คือมินิโคชินหน้าตาเขาจะกลมๆอย่างนี้นะฮะนี่ก็แปลกนะเอ้า
สวัสดีครับคุณวิกเตอร์ครับ
สวัสดีครับนี่พี่
สุทนครับผม
พี่สุทน ข้างในบ้านไก่แปลกของพี่มีอีกเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทั้งหมดมีประมาณกี่ตัวได้พี่
ทั้งหมดเนี่ยมีประมาณร้อยกว่าตัว
บ้านสารพัดไก่แปลกของพี่สุทนสังจันทร์ครับเต็มไปด้วยไก่สายพันธุ์ที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆทั้งนั้นแหละครับอย่างเจ้าตัวนี้ครับสายพันธุ์มินิโคชินครับหน้าตานี่ก็น่ารักครับแหมรูปร่างกลมๆถ้ายิ่งนอนนิ่งๆแล้วก็แม่เหมือนลูกฟุตบอลเลยล่ะครับแต่ยังมีที่แปลกกว่านี้อีกเยอะครับทั้งไก่ยักษ์ไก่ซินกี้นะครับไก่หัวเราะก็มีครับแม่หน้าตาจะเป็นยังไงให้พี่สุทนพาไปชมกันต่อเลยดีกว่าครับ
อ่ะมาที่กรงถัดไป
อ่ากรงต่อไปนะครับเป็นไก่ยักษ์บาม่า
โอ้โห ไก่ยักษ์
ใช่ครับ
มาจากประเทศอะไรครับตัวนี้
อ่าตัวนี้ครับที่มายังไม่ชัดเจนนะครับแต่ว่ามันมีการนำไปพัฒนาที่อเมริกา
โหคุณผู้ชมไก่บ้านเราเนี่ยเล็กกว่านี้นี่สองเท่านะแต่นี่นี่คือแบบขาเขาสูงและลักษณะโครงสร้างอกเขาใหญ่มากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ไก่ยักษ์บรามานะครับไก่สายพันธุ์ที่มีขนาดตัวใหญ่ที่สุดในโลกครับจนได้ชื่อว่าเป็น King of Chicken ครับแม่เรียกว่าพี่แกใหญ่ไซส์ยักษ์ถ้าโตเต็มที่นี่จะหนักถึง สี่ถึงห้า กิโลกรัมเลยนะครับแม่โดยตัวผู้นี่จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับยังมีที่แปลกกว่านี้อีก
คนที่อยู่กรุงเทพหลายคนน้องๆหลายคนที่ชอบเดินเจเจจตุจักรอาจจะเคยเห็นไก่สายพันธุ์นี้เพราะตอนนี้เป็นที่นิยมมากใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อันนี้ไก่พันธุ์อะไรครับ
ไก่โปแลนด์ครับ
ไก่โปแลนด์คุณผู้ชมลักษณะเขานี่ผมชอบมากเลย
มันจะมีขนอยู่บนหัวคล้ายๆใส่หมวก
เจ้าไก่โปแลนด์นี้ไม่ได้มีต้นกำเนิดจากประเทศโปแลนด์ตามชื่อครับแต่มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ <laughs> แต่ที่ชื่อนี้ก็เพราะว่า ขนบนหัวของมันมีลักษณะคล้ายกับหมวกของทหารโปแลนด์ในอดีตโดยที่มันเป็นแบบนี้เองตามธรรมชาตินะครับไม่มีการตัดแต่งขนใดๆครับแหมดูครับ เหมือนกำลังใส่หมวกจริงๆน่ารักเงียบสงบเลี้ยงง่ายครับสายพันธุ์นี้
คุณปีเตอร์ว่าไก่ทั่วไปเขาขันกันยังไง
ไก่มันก็ต้องขันเอกอีเอกเอกสิพี่
แต่ตัวนี้ไม่ใช่
แล้วมันขันยังไงครับพี่
มันจะขันคล้ายๆกับเสียงคนหัวเราะ
ฮะ
ใช่ครับเหมือนคนหัวเราะ
<laughs> เสียงหัวเราะ
ใช่ครับ
แบบแบบคนหัวเราะเนี่ยนะแบบฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนเจ้าตัวนี้ครับชื่อสายพันธุ์อายัมคีตวานะครับมาจากประเทศอินโดนีเซียถ้ามองภายนอกนี่หน้าตาก็เหมือนไก่บ้านธรรมดาธรรมดาครับแต่ความแปลกของมันอยู่ที่ตอนที่ขันเนี่ยนะครับ <laughs> พี่สุทนบอกว่าเสียงขันฟังแล้วจะคล้ายกับเสียงคนหัวเราะครับอ่ะเราลองไปฟังดูเวลามันขันเสียงมันจะเป็นยังไงจะคล้ายกับคนหัวเราะขนาดไหนครับ <laughs> ฟังไปฟังมาก็คล้ายมันหัวเราะจริงๆนะครับแต่หรือมันจะสำลักก็ไม่ทราบครับอันนี้แม่ผมนี่แหละจะขำแทนมันซะมากกว่าครับแต่ส่วนเจ้าตัวนี้ครับคือไก่ต๊อกครับหน้าตานี่ก็จะแตกต่างจากไก่สายพันธุ์อื่นๆลักษณะจะคล้ายไก่งวงหรือสัตว์จำพวกนกแต่เห็นแบบนี้ครับเจ้าไก่ต๊อกมันมีความน่าทึ่งชนิดที่ถ้าพี่สุทนไม่บอกก็ไม่รู้นะครับว่าเจ้าไก่ต๊อกนี่สามารถเฝ้าบ้านให้เราได้แม่เป็นไงครับแม่ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย
ฮะ ไก่ต๊อกเลี้ยงไว้เตือนภัยได้เหรอพี่
ใช่ครับ
ยังไงพี่
เพราะว่าเขาเห็นคนแปลกหน้าไม่ได้ พี่เลี้ยงไว้
ฮะ
นะครับ แล้วทีนี้มีคนแปลกหน้าเข้ามาบ้านพี่ ไก่ตัวเนี้ยก็จะร้องเตือนพี่
ครับ
เขาเรียกว่าคอยต๊อกเจ้าของ เขาเรียกว่าไก่ต๊อก คือเขาก็จะร้องแก๊ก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 ให้เจ้าของรู้ตัว ว่าเฮ้ยกำลังมีภัยเข้ามาหาบ้านแล้วนะ ถ้าเรามีต้นไม้เขาก็จะเกาะอยู่ตามต้นไม้ ก็คอยส่อง เหมือนเหมือนคอยดูเวรยามให้เรา ไก่สายพันธุ์เนี้ยเลี้ยงทานก็ได้สวยงามก็ได้
ครับ
เลี้ยงไว้ระวังภัยเราก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกนะครับ มีแปลกกว่านี้อีก
แปลกกว่านี้
ใช่ครับ คุณวิเตอร์เห็นขาไก่ไหมฮะ ขาไก่ธรรมดาเราก็จะประมาณนี้
ครับ
แต่จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นแบบพิเศษสุดๆ
เหรอ
ใช่ครับ
คือขาเขาจะเป็นยังไงพี่
ขาเท่าแขนคน ขาเท่าแขนพี่วิกเตอร์เลย
เฮ้ยใหญ่กว่าอีกเหรอ
ใช่ครับ ก่อนที่จะไปดูพ่อแม่พันธุ์กันนะครับ ให้ดูลูกก่อน
ลูกเจี๊ยบ
ใช่ครับ ลูกไก่ตีนโต
เฮ้ยน่ารักมากเล
อ่า
ย <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวไม่เห็นจะตีนโตเลยพี่สุทนนี่มันเหมือนขาไซส์ไก่ทั่วไปนะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูครับผมไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพาไปดู
เฮ้ยขาเขาใหญ่เกินไปใหญ่มากใหญ่มากคุณผู้ชม
เทียบเทียบเทียบแขนก็ได้ครับ
คุณผู้ชมดูดิ
เทียบกับแขนได้เลย
เฮ้ยใหญ่มากแล้วดูข้อเท้าดิใหญ่กว่าผมอีกอะพี่นี่มันใหญ่มากแล้วนะ
ยังครับผม ตัวนี้ยังไม่ใหญ่สุด
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่านี่พ่อแม่พันธุ์แล้วนะ
ใช่ครับ
มีใหญ่กว่านี้อีก
ใช่
โอ้ my god
อือหือเจ้าไก่ตีนโตนี่โตสมชื่อครับขาและเท้าของมันอะไรจะใหญ่มาหือมาได้ขนาดนี้และต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ใช่ไก่พิการหรือว่าเป็นโรคอะไรนะครับแต่เป็นลักษณะพิเศษของไก่สายพันธุ์นี้ที่จะมีขนาดของขาและตีนที่ใหญ่กว่าไก่ธรรมดาหลายเท่าโดยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศเวียดนามครับชื่อว่าไก่ดองเต๋านะครับซึ่งที่เวียดนามครับเขานิยมเลี้ยงมาทำอาหารนะครับและก็ไม่ใช่อาหารธรรมดาครับถือว่าเป็นอาหารเหลาชั้นเลิศโดยเฉพาะขาและเท้าของมันนี่นิยมนำมาทำตุ๋นเป็นซุปครับราคานี่ก็ไม่ใช่เบาๆครับคู่นึงนี่หลักหมื่นใช่นะครับโอ้โหยิ่งใหญ่ก็ยิ่งแพงก็นับว่าเป็นไก่สายพันธุ์ที่แปลกจริงๆครับแต่พี่สุทนบอกว่าที่เห็นนี่ยังไม่ใช่ที่สุดนะครับเพราะจะมีตัวไฮไลท์ขาใหญ่ที่สุดในนี้ครับจะใหญ่ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว ใหญ่จริงโอ้ โห คือลักษณะของเท้าครับครับคุณผู้ชม
อ่า
มีขนาดที่ใหญ่กว่าไก่บ้านเรามากเลยนะฮะ
หลายเท่าตัว
ลักษณะคือเขาเหมือนมีเป็นเป็นเนื้อเป็นก้อนเนื้อเนี่ยปูดๆออกมาเยอะแยะมากเลยผมกดลงไปอ่ะ
ครับ
มันหนามากเลยนะหนาจนแข็งแล้วนะอันนี้ใหญ่จริงคุณผู้ชมใหญ่กว่าแขนผมจริงๆอะมาดูเลย เอาละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบไซส์ของขาไก่ให้ดูนะครับอันนี้คือลักษณะของขาไก่บ้านธรรมดาเนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ยแต่คุณผู้ชมลองเปรียบเทียบกับขนาดของเท้าเจ้าไก่ตีนโตของพี่สุทนดูสิครับดูฮะ ขาไก่ตีนโตหนึ่งข้างเปรียบเทียบกับขาของไก่บ้านธรรมดาเนี่ยหลายสิบอะมัดรวมกันนะเพิ่งจะได้ขาเจ้าไก่ตีนโตข้างหนึ่งอะ
คู่เลย ใช่ ลองลองสังเกตดูได้ครับขาไก่ตัวเนี้ยเกือบจะเท่าตัวนี้ละ
บ้าไปแล้ว อะไรมันจุดเริ่มต้นเป็นแรงบันดาลใจพี่ทำให้พี่ได้เลี้ยงไก่แปลกเยอะขนาดนี้
เดิมทีเนี่ยผมเรียนจบนะครับด้านการเกษตรมานะครับจากมอแม่โจ้เนาะผมก็มามาทำแบบไงไปทำงานอยู่ฟาร์มกล้วยไม้ทีนี้เจ้านายมองเห็น
ครับ
อ่าเฮ้ยเรียนจบมาเขาก็เลยให้ผมไปดูแลเกี่ยวกับพืชอาหารสัตว์มันมีจุดพลิกผันอยู่ตรงที่ว่าพอเราได้ไปสัมผัสกับสัตว์ตัวอื่นแล้วเฮ้ยบนโลกนี้ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เราเคยเห็นเดิมๆสัตว์ปีกมันก็มีหลายอย่างนี่มันไม่ใช่มีแค่ไก่บ้านเราเฉยๆอนาคตข้างหน้าอาจจะไปเจอสิ่งที่มันแปลกใหม่กว่านี้อีกก็ได้
เอาละฮะจากจุดเริ่มต้นมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยตัวพี่เองได้มีการซื้อขายไก่ที่พี่เลี้ยงอยู่ไหมฮะ
ใช่ครับมีการเพาะลูก ลูกไก่ขาย
ขายใครขายอะไรยังไงมั่งครับพี่
ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกค้าที่เขาติดตามเรา
ฮะ
ตาม Facebook อะไรเงี้ยครับตามสื่อออนไลน์ต่างๆ
ถ้าสมมุติว่าเขาจะซื้อไก่หรือลูกเจี๊ยบหรือไข่จากพี่ไปเนี่ยไม่ว่าจะสายพันธุ์ใดก็แล้วแต่จากฟาร์มนี้ทุกตัวถูกกฎหมายใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับไก่ตรงนี้มันไม่ใช่ไก่ที่แบบว่า ใกล้สูญพันธุ์เนาะ
ครับ
ก็คือตรงเนี้ยเราเลี้ยงได้โดยที่เราไม่ต้องขออนุญาต
ครับผมก็ถ้าเกิดใครนะฮะที่สนใจอยากจะเลี้ยงไก่สายพันธุ์แปลกๆหรือก่อนเลี้ยงอยากจะขอคำปรึกษาพี่สุทนก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สุทนมากที่เปิดบ้านไก่แปลกให้เราได้เข้ามาชมไก่แปลกๆกันในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ยินดีครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับ